สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็มาคาดการณ์เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับในเกมค่ำคืนนี้นะหลังจากที่แมนยูครับก็พ่ายแพ้เละเทะต่อพาเลซไป สี่ศูนย์ จากเกมนัดก่อนในเกมวันนี้ก็เป็นแมตช์ที่หนักมากๆนะครับแมนยูก็ต้องการแต้มส่วนอาร์เซนอลก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะครับในเรื่องของหมายถึงแต้มสำคัญนะฮะที่แบบไม่อยากเสมออยากชนะเท่านั้นครับต่างคนต่างอยากที่จะชนะนะครับสำหรับแมนยูของเรานะครับเรื่องของความพร้อมก่อนเกมเนี่ยก็เทนฮากได้มีการให้สัมภาษณ์ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็ไปย้อนรับฟังกันได้ผมก็ได้มีการสรุปให้รับฟังไปบางส่วนเรียบร้อยนะครับว่าใครพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนะครับโดยในเกมวันนี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทัพนักเตะอะไรอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับตามมุมมองของทาง เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับโดยที่ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเขาก็มองว่าสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยแน่นอนผู้รักษาประตูก็เป็นโอนาน่านั่นแหละสี่แนวรับนะฮะก็ใช้วันบิซาก้าเป็นฝั่งขวาแล้วก็กองหลังตัวกลางเนี่ยก็ยังคงเป็นคาเซเมโร่กับอีแวนนะครับในเมื่อเทนฮากเนี่ยดูแล้วยังคงไม่กล้าเสี่ยงที่จะใช้กองหลังดาวรุ่งลงเล่นก็ต้องเป็นคาเซเมโร่ที่เหมาะสมที่สุดนะครับจับคู่กับอีแวนแบ็กซ้ายก็เป็นดันโลนะครับในเมื่อไม่อยากใช้ดาวรุ่งก็ต้องเป็นตัวหลักที่ใช้งานทดแทนนะครับแต่ถ้าเกิดแบบมีการเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะให้โอกาสดาวรุ่งเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามีลิสต์รายชื่อหนึ่งคนก็คือแฮร์รี่อามาร์ที่ทางสโมสรมีการผลักดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะครับกองกลางก็เป็นไมนูเอริกเซนนะครับแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสที่น่าจะกลับมาได้ในเกมวันนี้นะครับส่วนเมสันเมาส์จากเกมนัดก่อนลงเล่นได้แต่ว่าเกมวันนี้มีอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรุกก็น่าจะประกอบไปด้วยกานาโชฮอยรุนแล้วก็แรดฟอร์ดที่กลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็น่าจะพร้อมในเกมค่ำคืนนี้อีกด้วยนะครับนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์นะฮะที่มีการระบุกันออกมาจากสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์อย่าง เอ็ม อี เอ็น นะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะคือจริงๆแล้วอีกมุมมองด้านหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าแฟนบอลเนี่ยมีการคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะครับเป็นแฟนบอลเมืองนอกนะเขาอยากให้แบบมีการใช้ แนวรับดาวรุ่งไปเลยนะครับเอาแบบแนวรับดาวรุ่งโอเคภาพรวมเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าดาวรุ่งรายดังกล่าวไม่มีประสบการณ์นะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยดาวรุ่งที่ดันขึ้นมาใช้มันก็ตรงกับตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ถนัดอยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นกองหลังตัวกลางก็ดันขึ้นมาใช้งานก็มีลิสต์รายชื่อเหมือนกันที่ทางสโมสรมีการดันขึ้นมาร่วมซ้อมก็ต้องเสี่ยงใช้แหละในเมื่อมันไม่มีตัวเลือกมากพอนะครับแบ็กซ้ายอย่างเช่นแฮร์รี่อามาร์อย่างเงี้ยที่มีการเรียกร้องกันมันก็ต้องมีการเสี่ยงลงสนามกันไปนะครับก็ต้องบอกว่าถ้ายังคงฝืนใช้แบบนี้ผลที่จะตามมามันก็ยังคงปวดหัวเหมือนเดิมครับเพราะว่านักเตะอย่างคาเซเมโร่ไม่ใช่กองหลังตัวกลางถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังให้คาเซเมโร่เล่นเหมือนกับกองหลังตัวกลางก็คงไม่ใช่ดาโลตำแหน่งประจำเล่นทางฝั่งขวาหลายๆครั้งโดนจับโยกมาฝั่งซ้ายเราก็เรียกร้องอะไรมากไม่ได้ถึงแม้ว่าดาโลจะเล่นฝั่งซ้ายได้ก็ตามวันบิซาก้าถึงแม้ว่าจะเล่นได้แต่ว่าสุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็คือวันบิซาก้าก็จะมีข้อผิดพลาดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแฟนผีหลายๆคนก็มีการคอมเมนต์ว่าถึงเวลาที่จะต้องเสี่ยงแล้วฮะเอาดาวรุ่งก็ได้ที่เป็นตำแหน่งถนัดนี่แหละดันขึ้นมาใช้งานไปเลยเป็นตัวจริงไปเลยนะครับหรือจะใช้แบบเดิมทนใช้ไปก่อนคาเซเมโร่ดาโลทดแทนไปก่อนแบบนี้ไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ที่เทนฮากนะครับก็เห็นใจส่วนหนึ่งนะเราต้องเห็นใจเทนฮากส่วนหนึ่งส่วนเรื่องของรูปแบบการเล่นเนี่ยแน่นอนก็ว่ากันตามเกมมันไปนะครับแต่ว่าเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยน่าเห็นใจครับเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะอย่างเช่นล่าสุดก็เป็นเมสันเมาส์อย่างเงี้ยลงหนึ่งเกมพักไปหลายสัปดาห์อย่างเงี้ยนะฮะนักเตะตัวหลักก็สลับกันเจ็บไม่ค่อยพร้อมลงสนามพร้อมกันสักทีนะครับประมาณนี้ครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับเป็นมุมมองของเรเน่โมเรสตีนนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยของเซอร์เรโคสันนะครับในช่วงยุคหนึ่งแหละนะฮะในยุคของป๋านั่นแหละเข้าใจกันแบบง่ายๆเขาก็ออกมาคอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากโดยที่เรเน่มองว่าเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่เหมาะสมกับการคุมทัพสโมสร Manchester United หลังจากนี้เป็นต้นไปต่อไปแล้วนะครับคือในตอนนี้แนวโน้มของแมนยูเนี่ยภายใต้การคุมทัพของเทนฮากเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะถดถอยตกต่ำไปแบบเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างมากซึ่งเราได้เห็นผลงานภาพรวมในช่วงฤดูกาลนี้ครับเรื่องของผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับผลงานในลีกแพ้ไปแล้วกี่นัดนะฮะเราก็ทราบกันดีผลต่างประตูได้เสียติดลบอีกนะครับอันดับตารางคะแนนอยู่อันดับที่ถือว่าไม่ใช่อันดับที่น่าพึงพอใจเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะไปหวังเกี่ยวกับโควต้าบอลทั่วยุโรปในช่วงฤดูกาลหน้ามันก็ตอนนี้มันเลือนลางเป็นอย่างมากนะครับนี่คือเหตุผลหลายๆอย่างครับที่ถ้าเกิดเราเอามาวิเคราะห์เจาะลึกเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าชัดเจนเลยครับเอริก เทนฮากอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับการคุมทัพ Manchester United หลังจากนี้อีกต่อไปนะครับก็คือไม่ใช่คนที่พาทีมเนี่ยกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เรเน่กล่าวช่วงต้นนะครับอีกท่อหนึ่งที่เรเน่พยายามอธิบายครับเรเน่พยายามอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทนฮากก็ไม่ได้แย่เสมอไป ถ้าเกิดเรามองผลงานของเทนฮากก่อนหน้านั้นเนี่ยโอเคเรายอมรับว่าเทนฮากทำได้ดีนะมีเรื่องของการคุมทีมคุมทัพแนวทางชัดเจนที่อาแจกนะฮะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นที่สโมสรแมนยูนะครับซึ่งในตอนนี้ครับแมนยูกำลังเข้าสู่ยุคใหม่เซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเข้ามาเบอร์ราด้าเข้ามาวิลคอกเข้ามาแล้วก็อาจจะมีแดนแอสเวิร์ดเข้ามาตอนนี้เบื้องหลังมันมีการเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลำดับต่อไปก็คือคุณต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าสิ่งที่เรเน่มั่นใจก็คือแน่นอนครับว่าทีมงานเหล่านั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเอริกเทนฮากเรียบร้อยแล้วนะครับได้มีการพูดคุยกับทีมงานนักเตะอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็มารอติดตามกันว่าอนาคตของเทนฮากจะเป็นอย่างไรแต่มุมมองของเรเน่ก็คือเขาไม่ใช่โค้ชที่แย่นะในการทำทีมถ้าเกิดดูจากผลงานตอนที่คุมกับอาแจกแต่ว่าณปัจจุบันกับแมนยูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับแมนยูหลังจากนี้นะครับหรือว่าในตอนนี้เหมือนกันนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็มุมมองของริวาโดกันบ้างริวาโดก็เป็นตำนานดาวเตะชาวบราซิลนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเคยเห็นลงสนามมาผมก็เคยรับชมเหมือนกันนะครับช่วงเวลาแบบกลางๆค่อนแบบปลายๆแล้วนะฮะซึ่งริวาโดเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวถึงรุ่นน้องอย่างคาเซเมโร่ครับว่าทำผิดพลาดนะในเรื่องของการที่ย้ายออกจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับ Manchester United นะฮะทั้งๆที่ตอนอยู่เรอัลมาดริดเนี่ยกำลังไปได้สวยเป็นอย่างมากนะครับริวาโดบอกว่าคาเซเมโร่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะเขามีอาชีพการค้าแข้งที่ยอดเยี่ยมกับเรอัลมาดริดแล้วก็ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขาตัดสินใจพลาดเป็นอย่างมากที่ย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับ Manchester United ผมคิดว่าก่อนหน้านี้เขากำลังมีชีวิตที่สวยงามเลยที่สโมสรดั้งเดิมของเขาก็คือเรอัลมาดริดนะแต่เรื่องเงินกลายมาเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้นตอนนี้ Manchester United กำลังมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากนะครับพวกเขามีนักเตะได้รับบาดเจ็บหลายคนและคาเซเมโร่คือกองกลางไม่ใช่ศูนย์หน้าหรือกองหลังนะครับหลายคนมีการวิจารณ์ด้านลบใส่คาเซเมโร่กับการที่เขาต้องลงเล่นในตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เจ้าตัวเนี่ยถนัดแต่ในความคิดเห็นของผมเขาไม่ใช่คนที่ผิดเลยเพราะตัวของสโมสร Manchester United เองเนี่ยกำลังเจอปัญหาอย่างหนักซึ่งก็เลยทำให้คาเซเมโร่เนี่ยก็ต้องรับผลดังกล่าวควบคู่ไปกับสโมสรด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือมุมมองของเรวาโดนะส่วนเรื่องของโทมัสทูเคิลนะครับเบนเจคอบนักข่าวคนดังเนี่ยเขาก็วิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ของทูเคิลกับสโมสรแมนยูนะครับเบนเจคอบก็รายงานกับคล้ายๆกับสื่อดังๆเจ้าอื่นๆนะครับว่าทูเคิลมองว่าภารกิจที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยของเจ้าตัวยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเขามีความต้องการที่จะกลับมารับงานแล้วก็สานต่อภารกิจดังกล่าวให้มันสำเร็จเรียบร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสโมสร Manchester United เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นสโมสรที่เหมาะสมสำหรับกุนซือรายนี้นะว่าอินเนออสเนี่ยจะเข้ามา พร้อมกับทีมงานมากมายที่ support มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลคณะฟุตบอลเยอะกว่าทีมงานชุดเก่านะครับและนั่นคือสิ่งที่ทูเคิลชื่นชอบครับทูเคิลเป็นผู้จัดการทีมที่เน้นเรื่องของฟุตบอลแล้วก็เขาไม่ชอบที่จะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของนอกสนามนะครับหมายถึงเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเรื่องของภายนอกสนามอ่ะที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทัพเนี่ยทูเคิลจะไม่ชอบนะครับเขาชอบแบบเป็นผู้จัดการทีมที่จะต้องโฟกัสเพียงแต่ภายในเท่านั้นเรื่องของสัญญาเรื่องของอะไรต่างๆจัดการเลยครับทีมงานหลังบ้านจัดการได้เลยนั่นคือวิธีการที่ทูเคิลเนี่ยต้องการแล้วก็มันประจวบเหมาะกับสิ่งที่อินเนออสกำลังที่จะทำกับสโมสรแมนยูอยู่พอดีนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทูเคิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถึงมีข่าวการทำงานร่วมกันในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปถ้าเกิดมีการปลดเอริกเทนฮากออกจากการเป็นกุนซือนะครับเพราะว่าแนวทางการทำงานเนี่ยมันเหมือนกันนะครับอินเนออสเข้ามาจะมีการบริหารงานแตกต่างจากยุคก่อนหน้านั้นที่เกรลเซอร์เอ็ดเวิร์ดทำงานนะครับก่อนหน้านั้นเอริกเทนฮากก็ต้องมาเกี่ยวข้องด้วยแหละนะฮะในเรื่องของการซื้อนักเตะนู่นนี่นั่นนะครับมาเคลียร์ปัญหานู่นนี่นั่นอีกมาตัดสินเรื่องของสัญญาอะไรต่างๆอีกนะฮะแต่ตอนนี้นะครับพอเข้าสู่อินเนออสเข้ามาเนี่ยนะครับอินเนออสเนี่ยเขาก็จะให้ผู้จัดการทีมเนี่ยเน้นในเรื่องของภายในสนามอย่างเดียวละแล้วก็เรื่องของนอกสนามเรื่องของการซื้อนักเตะคุณก็จิ้มมาว่าคุณอยากได้ใครเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปวิเคราะห์หลังบ้านกันเอาเองว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ A ก็ต้องเป็น B ไม่ได้ B ก็ต้องเป็น C แหละนะฮะคือมันจะเป็นแนวทางประมาณนั้นมากกว่าที่ทีมงานหลังบ้านเนี่ยจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเยอะหน่อยนะครับมากกว่าเมื่อก่อนที่ผู้จัดการทีมของแมนยูเนี่ยมักจะมีแบบอำนาจเบ็ดเสร็จซะเยอะนะฮะน่าจะเข้าใจความหมายดีนะครับสำหรับสถานการณ์ของเอริกเทนฮากในตอนนี้ครับตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้สถานการณ์ภายในห้องแต่งตัวภายในทีมเนี่ยตอนนี้ขวัญกำลังใจความรู้สึกอารมณ์ร่วมความมั่นใจความศรัทธาต่อตัวของเอริกเทนฮากเนี่ยมันเริ่มที่จะมีกลิ่นละนะครับกลิ่นที่ไม่ดีมันเหมือนกับวันท้ายของโชเซ่ มูรินโญ่แล้วก็โอเล่กุนนาร์โซชานะครับผมพยายามเคยเน้นย้ำในเรื่องของโอเล่ที่โอเล่เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์มาเมื่อไม่นานมานี้ครับว่าให้เราลองคิดดูนะว่าหรือว่าลองจินตนาการดูแล้วกันนะครับคือหมายถึงมีกลิ่นอะไรบางอย่างกลิ่นที่ไม่ดีภายในห้องแต่งตัววันท้ายของการคุมทัพเนี่ยผมจะชี้แจงให้รับฟังแล้วกันย้อนกลับไปหน่อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับฟังนะโอเล่บอกว่าในเกมนั้นเนี่ยคือเขาก็พยายามแบบกระตุ้นนะพยายามกระตุ้นในช่วงพักครึ่งพยายามแบบว่าให้นักเตะเอาหน่อยเอาหน่อยนะครับแล้วก็แบบมีการทำทุกอย่างแหละที่ทำให้นักเตะเนี่ยฟื้นตัวกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเริ่มในช่วงครึ่งหลังแล้วก็พยายามกลับมาชนะให้ได้แต่ความรู้สึกของโอเล่ในตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือนักเตะมันไม่เอาแล้วนะครับอารมณ์แบบมันไม่มีอารมณ์ร่วมแล้วทุกคนเนี่ยห่อเหี่ยวมากมันมืดมนมากแล้วก็เป็นบรรยากาศในห้องแต่งตัวที่อึมครึมมากนะครับคือแบบมันมีกลิ่นที่ไม่ดีแล้วนะฮะหมายถึงแบบนักเตะมันแบบเตรียมที่จะไล่โค้ชแล้วอะนักเตะแบบมันไม่เอาแล้วมันไม่ฟังแล้วนะครับพูดตรงๆก็ตามนี้แหละนะฮะนี่คือตอนที่โอเล่อธิบายนะเพราะฉะนั้นให้เปรียบเทียบดูในตอนนี้ครับที่ Daily Mail บอกว่าคือตอนนี้บรรยากาศใน สนามหรือในเรื่องของในทีมเนี่ยมันมีกลิ่นประมาณนั้นนะฮะความเชื่อมั่นมันลดน้อยลงไปนะครับอารมณ์ต่างๆมันคือมันตกต่ำไปมากแหละนะครับก็ลองจินตนาการกันดูนะครับผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะว่าเอริก เทนฮากอาจจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับโอเลกุนนาร์โซชาหรือมูรินโญ่ก็ได้ที่นักเตะเริ่มที่จะไม่เอาแล้วนะครับส่วนมุมมองของสตีฟแมคคลาเรนนะครับก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นครับว่าต้นสังกัดเนี่ยจะกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งหลังจากการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่าน บี บี ซี นะฮะสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยกล่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังสามารถกลับมาได้เลยทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้แบบมีผลงานที่ดีนะเพราะฉะนั้น Manchester United ทำไมจะทำแบบเดียวกันไม่ได้นะครับแล้วก็พอทีม Ineos เข้ามาเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นข้อดีของทีมงานชุดใหม่หลายอย่างพอสมควรที่ทีมงานชุดใหม่เนี่ยพยายามทำนะฮะชัดเจนก็คือทีมงานชุดใหม่มีการระบุมาตรฐานนะครับว่าจะพาทีมเนี่ยไปอยู่ในจุดไหนต้องการแบบไหนนะครับแล้วก็ต้องการกลับไปทำในสิ่งที่เราเคยทำได้ก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อหลายปีก่อนนั่นแหละนะฮะนั่นคือสิ่งที่เซอร์จิมแล้วก็ทีมงานชุดใหม่ต้องการแมคคลาเรนกล่าวอีกนะครับว่าการได้พูดคุยกับเซอร์จิมและก็เซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยพวกเขาเป็นคนที่เค้นความสามารถที่ดีที่สุดออกมาจากผู้คนได้นะครับพวกเขาต้องการให้สิ่งนี้ประสบความสำเร็จนะครับพวกเขาได้ทำแบบนั้นในกีฬาชนิดอื่นรวมทั้งในแง่ของธุรกิจผมเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะทำได้อีกครั้งกับสโมสร Manchester United อย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้นะฮะเรามาปิดท้ายกันหน่อยนะครับก็คือเรื่องของเฟรงกี้เดยองกลับมามีข่าวกับแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับมีข้อมูลออกมาจากเฟอร์รานมาติเนสแล้วก็ทางฝั่งของมุนโดเดปอร์ติโวนะครับมีการรายงานข่าวมาว่าเอริก เทนฮากยังคงมีความต้องการให้ทีมเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยองเข้ามาร่วมทีมไม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเดยองก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์ปัญหาหรือเรื่องของเงื่อนไขต่างๆกับทางบาร์เซโลนาในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอนาคตของเดยองเนี่ยอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงก็ได้เรื่องของการที่นักเตะรายนี้เปลี่ยนใจย้ายทีมไหมอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องรอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จุดที่มันเป็นประเด็นก็คือเอริก เทนฮากยังคงอยากให้สโมสรเนี่ยคว้าตัวเดยองเข้ามาร่วมทีมไม่ได้นี่คือกองกลางที่เขาต้องการมากที่สุดนะครับส่วนเรื่องของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับล่าสุดก็มีรายงานจากสื่อของฝั่งเยอรมันนะครับมีการระบุออกมาครับว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่เป็นอาการบาดเจ็บหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งส่งผลให้ดอนนี่เนี่ยต้องเดินทางกลับไปที่ฮอลแลนด์บ้านเกิดเพื่อทำการรักษาตัวนะฮะซึ่งดูแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่รอดครับสำหรับดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับกับการอยู่กับแมนยูต่อไปก็ไม่น่าจะรอดแหละนะฮะน่าจะโดนขายกันไปแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่น่าจะเซ็นแบบถาวรด้วยนะครับส่วนเรื่องของเมสันกรีนวูดนะครับตามรายงานจากมาก้านะฮะมีการระบุว่า ทราบกันดีครับ ตอนนี้แมนยูคือมีความต้องการหรือพร้อมที่จะขายเมสันกรีนวูดออกจากทีมแหละในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยที่ก็มีทีมอย่างบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดนะครับเกตาเฟ่ยูเวนตุส มิลานก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะฮะ แต่สิ่งที่แมนยูต้องการเนี่ยก็คือแมนยูต้องการขายเมสันกรีนวูดให้ได้ในราคาที่สูงเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็อาจจะเป็น ห้าสิบหกสิบ ล้านยูโรนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดขายให้กับทีมในยุโรปด้วยกันเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าหลายๆทีมในตอนนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าโดนเรื่องของการจำกัดการใช้เม็ดเงินในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หลายๆทีมในยุโรปก็เลยต้องใช้เงินแบบระมัดระวังนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบิ๊กทีมก็ตาม มันมีไม่กี่ทีมครับที่ใช้เรื่องของเม็ดเงินได้คล่องนะฮะ เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือแมนยูเนี่ยอยากขายเมสันกรีนวูดให้กับทีมในลีกซาอุมากกว่า ที่พวกเขาเนี่ยมาพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินมหาศาลได้ ทั้งเรื่องของออปชั่นให้กับนักเตะ รวมไปถึงเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวระดับสูงที่แมนยูต้องการนะครับ ก็เป็นกระแสข่าวทิ้งท้ายกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ